สวัสดีครับ ตอนนี้เรามา รีวิว ไม่เชิงรีวิวอะแกะกล่อง จริงๆก็ไม่ใช่แกะกล่องนะ เพราะวิ่งไปตั้งเยอะแล้วนะ เราเอามาให้ดูกันแบบว่า ชัดๆดีกว่า รองเท้า แน่ On นะ ต้องยอมรับว่าโคตรสวยนะ เอาล่ะ เรามาไล่ดูกันชัดๆจะๆนะ ขอเป็นเรียวๆสดๆ เปิดให้เห็นชัดๆนะ ทีละส่วนเนาะ ตั้งกล้องนิดนึง โอเค นี่คือ On นะฮะ โอ้มันค่อนข้างเย็นนิดนึงนะ นี่ครับ On นะ มันก็จะดำๆนิดนึง จะบอกว่าสิ่งที่แตกต่างจาก Cloud อะไรนะ Cloud Boom เหรอ Cloud Boom รุ่นแรกนะ มันคือนี่แหละ โฟมนี้ที่มันนุ่มขึ้นแล้ว ก็เหมือนให้พื้นมา หนากว่าเดิมนะฮะ ก็ซึ่งก็นุ่มจริงนะ นุ่มกว่า Cloud Boom รุ่นแรกนะครับนี่ฮะ แล้วก็สิ่งที่แบบ ชัดเจนเลยก็คือเป็น racing ที่เบามากๆนะฮะ เบามากๆนะครับ แล้วก็ทรงของ Rocker Shape เนี่ย เวลาสวมเข้าไปแล้วยืนเนี่ย รู้สึกได้เลยนะฮะ เดี๋ยวลองสวมใส่นิดเดียว นะ ใส่ โอ้ เนี่ยใส่คร่าวๆเนาะ เรากดตรงเนี้ย รู้สึกได้เลยว่า มัน ไปข้างหน้านะครับ นะฮะ อ้าวไปหาโทรศัพท์มา ต่อครับ นะมันก็จะมี ความแบบว่า พอสมควร นะครับ หน้าผ้าบางแบบบางเหมือน บางมีบางเห็นข้างใน นะฮะ นี่ครับบางแบบนี้ มันก็จะเป็นส่วนที่เป็นตะข่ายกับส่วนที่เป็นผ้าแบบ เสื้อพวกเหมือนเสื้อเทรลเสื้อวิ่งเทรล ที่แบบบางโคตรอ่ะ แต่ ก็ต้องระวังนะไปวิ่งมาแล้วแบบ เนี่ยไม่รู้เป็นรอยเป็นแผลเป็นรอยหรือเปล่า เดี๋ยวนะ เพราะมันบางแบบบางมาก จริงๆไม่เคยเห็นรองเท้าอะไรบางขนาดนี้มาก่อน ผมอาจจะเคยเห็นรองเท้าน้อยแต่ว่า ตัวนี้มันบางมากนะครับ ก็เอาไปวิ่งมาแล้ว 30 โลนะฮะ 20 โลแรกเนี่ย 18 โลแรกอ่ะ 18 บวก 2 อ่ะ ก็วิ่งไล่เพสนะฮะ 6 ครึ่ง จนถึง 5 นะฮะ แล้วก็วิ่ง 5K ได้ PB ในถนนมา ก็ได้ 22 46 นะฮะ ก็เร็วที่สุดของผมแล้วอะ 5K เพส 433 นะครับ ก็ตัวนี้ก็วิ่งได้นะฮะ วิ่งได้ ความสวยงาม น่าจะมาจากดีไซน์รูปตัว on เนี่ยแหละ เนี่ย ตัวเนี้ยเหมือนตัว Q เนาะ แต่จริงๆมันคือ on ตัว O O N เนี่ย O N เนี่ย ดีไซน์สวยมากนะครับ เป็นแบรนด์สวิสนะฮะ สิ่งที่เขาเรียกอะไร สิ่งที่เป็นจุดเด่นจุดขายก็คืองานประกอบความเป็นสวิสนะฮะ แล้วก็สิ่งที่เป็นจุดขายก็คือ ดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครของไอตัวก้อนเนี่ย นะแล้วก็เขาใส่โฟมแบบ ที่นุ่มขึ้นนะฮะ ซึ่งรับประกันว่านุ่มกว่าเดิมเยอะ แต่ก็ยัง ถือว่า firm มากกว่าคู่อื่นๆในท้องตลาด อาจจะ firm กว่า Endorphin Pro firm กว่า Carbon X ด้วยซ้ำนะฮะ ก็ถือว่าเป็นแนว firm นะครับ เนี่ยแกะ นะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบ นะแต่ส่วนตัวผมชอบแนวแบบนี้ด้วยอยู่แล้วนะผมชอบทั้งสองแบบนะครับ ก็ เนี่ยเอามาให้ดูชัดๆนะฮะ แล้วก็ลิ้นก็บาง บางบางมาก ทุกอย่างเบาหมด ทุกอย่างเบาแบบเหมือน เสื้อผ้านักวิ่ง ที่แบบบางๆ เสื้อผ้าต่างประเทศบางๆ แล้วก็มีแบบ heel counter นิดหน่อยตรงนี้ เนี่ย นิดหน่อย นะฮะ แต่ว่าเป็นรองเท้าที่ stable ที่สุด ของคาร์บอนที่ stable ที่สุดจริงๆนะฮะก็คือหน้าเท้ากว้าง หน้าเท้ากว้าง นะฮะ คน คนเท้ากว้างใส่ได้ไม่อึดอัดนะฮะ ผมเท้า 2E นะฮะก็ใส่ไซส์ตรง อาจจะเผื่อไซส์นิดหน่อยได้นะผมใส่เท่า เน็กใส่เท่ายี่ห้ออื่นๆนะครับ นะฮะจะดูอะไรอันนี้แกะแบบคร่าวๆก่อนจะไปรีวิวนะฮะ เอาคร่าวๆให้เห็นเท่านี้นะครับ สั้นๆเป็นรองเท้าที่สวย เพียงแต่ว่าราคาเนี่ยถ้าใครไม่ใช่แฟน On อาจจะแบบช็อก เนาะ แต่ถ้าแฟน On ก็ คุ้นชินกับราคานี้ <laughs> ก็เป็น รองเท้าคุณหนูอะรองเท้าดูรวยนะงานประกอบสุดยอดอยู่แล้วนะฮะ ความเนี้ยบความคุ้มอ้ออีกอย่างคือไม่ต้องกลัวเรื่องลื่นแล้ว เนี่ยไม่ลื่นนะครับไม่ลื่นจังหวะ toe off ส่งตรงเนี้ย toe off ส่งตรงเนี้ย ดีมากนะฮะจังหวะแบบกดแล้วก็ไปช่วงก้าว กดแล้วก็ไปช่วงก้าว ดีมากๆนะดีมากๆแล้วก็วางหน้าเท้า วางได้มั่นคงมากเนี่ยวาง ถ้าเราวางตรงนี้เนาะวาง แล้วก็ไปวางแล้วก็ไป มั่นคงนะครับมั่นคงสุดๆมากกว่า ทุกรุ่นที่เคยใส่นะครับ ใส่ง่ายใส่สบายแต่คนไม่ชอบแข็ง ก็ไม่แนะนำนะฮะ อาจจะแข็งไปแต่ถ้าคนชินกับ Racing Flat แล้วก็โอเคกับรองเท้าเฟิร์ม ก็แนะนำนะครับเราต้องดู ว่าเราวิ่งแนวไหนด้วยนะฮะ ก็เอาเท่าๆคร่าวๆเท่านี้ก่อนเนาะ เปิดแกะกล่องมาให้ดูประมาณนี้นะครับ จริงๆไม่ใช่แกะกล่อง <laughs> เอาไปวิ่งมาแล้ว30 โลนะ โอเค เดี๋ยวจะต้องไปวิ่งต่อแต่ว่า ช่วงนี้เจ็บอยู่อะนะฮะก็เดี๋ยว นะครับ โอเคประมาณนี้